สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เครื่องตัดหญ้าเมื่อเราใช้งานนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้ากระบอกแกนสั่นสะเทือนหรือสะบัด มีหลายขั้นตอนที่เราจะ เช็คดูนะครับ เช่นนะครับ หัวเกียร์ รูน็อตหลวมหรือเปล่านะครับ หรือว่าบูชข้างในหลวมหรือเปล่านะครับ เช่นลูกปืนถ้วยคลัตช์ แตก หรือฟันเฟืองถ้วยคลัตช์ ไม่มีเหลี่ยมแล้ว ก็ทำให้หลวมเหมือนกันนะครับ เครื่องนี้นะครับ กระบอกแกนสั่นนะครับ บูช ใส่น้อยเกินไปนะครับ ต้องเพิ่มบูชเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ใส่บูชเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จะทำให้กระบอกแกนไม่ค่อยสั่นนะครับ ใช้งานได้ดีลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราต้องการเพิ่มบูชข้างในไปอีกนะครับ ปกติเขาใส่ประมาณ สี่ลูกหรือห้าลูกนะครับ หรือหกลูกนะครับ โดยการ ใช้เหล็กแป๊บแบบนี้นะครับ เหล็กสี่วุ้นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตอก ตอกเข้าไปอีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำมัน สองทีนะครับ ชโลมลูกบูท ลูกบูทนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อให้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเลยนะครับ ครับให้ใช้บล็อกหัวเทียมแบบนี้ก็ได้นะครับต่อเข้าไปก่อนนะครับ พอเริ่มเข้านะครับ พอเริ่มเข้าแล้วก็ใช้ แบบนี้นะครับ วัดดูขนาดนี้ โอเคเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ พอยึดน็อตให้กระชับ ก็เสร็จนะครับ หมุนน็อต หมุนน็อตให้กระชับแข็งแรงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ เครื่องจะหาย สะบัดหรือเปล่านะครับ เมื่อใส่บูชเสริมแล้วนะครับ ลองดูว่า ก้านจะสะบัดหรือเปล่านะครับ สวิตช์ ไม่สะบัดเลยครับ โอเคเลยครับ สรุปได้ว่านะครับ ถ้า บูทน้อยเกินไปนะครับ ใส่เพิ่มอีกสักหนึ่งลูกก็จะทำให้ เครื่องตัดหญ้าไม่สะบัดนะครับก้านนิ่มเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ